สวัสดีครับ นี่เป็นข้าวสารเนาะ ข้าวสารซึ่งจะไปบริจาคนะครับนะฮะ เอาไปจาก เอาไปบริจาคชาวบ้านนะฮะคน นะฮะที่ยาก คนที่ลำบากนะเนาะนะคนที่ลำบาก นะครับ ก็จะได้อยู่ นะฮะหลายครอบครัวอยู่นะครับ หลายครอบครัวอยู่ แล้วก็ในนี้มีอีกนะครับ ในนี้มีอีกนะฮะ ในนี้มีอีกนะครับ อันนี้ถุงละ ก็ประมาณสองกิโลแล้วมั้งนะฮะประมาณสองกิโลนะครับ นะฮะอันนี้เราก็จะแจกเป็นถุงเป็นถุงเนาะให้กับ อ่า ที่ต้องการเนาะเดี๋ยวเราต้องไปดูด้วยว่านะฮะบ้านไหนนะฮะบ้านไหนบ้างบ้านไหนบ้างก็ ก็จะได้หลายหลังอยู่นะครับ ได้หลายหลังอยู่ที่ว่าเราจะไปบริจาคให้เขาเนาะ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอนะเดี๋ยวจะมีไข่ด้วยนะฮะมีไข่ด้วยอะไรด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าก็จะมีไข่ป่ะนะนะครับ แต่น่าจะมีเนาะนะครับ นะฮะ ก็ในส่วนนี้แล้วก็ในแล้วก็ในกะละมังนะฮะในกะละมังนะครับ แล้วเราก็ไปบุกนะฮะ ใส่รถแล้วก็วิ่งไปตามบ้านนะฮะไปแจกถึงที่จึแจกถึงในบ้านนะครับนะอาจจะมีขนมขนมนะครับ เข้าไปติดไม้ติดมือเพื่อไปให้เด็กๆนะครับ ผมเนาะในส่วนนี้นะครับ นะฮะ ก็พอดีซื้อจัดมาเมื่อวานนี้ฮะก็เป็นตาส้มนะตาส้มนะฮะ นะฮะ นะทำบุญในวันวันเกิดนะวันเกิดวันเกิดของเฒ่าแก่เขานะเขาให้มาแจกนะครับ ก็เลยต้อง จัดเตรียมนะฮะจัดเตรียมไว้ด้วยนะฮะอะไรเรียบร้อยก็เหลือตอนนี้ก็ไม่ไม่รู้จะเหลืออะไรนะก็น่าจะเหลือไข่มั้ง น่าจะเสริมไข่เสริมอะไรไปเนาะถ้าเขาต้องดูก่อนนะครับ นะแต่ข้าวเราข้าวเราซื้อตุนเรียบร้อยแล้วนะฮะซื้อข้าวหมดร้อยแล้วนะอันนี้ก็กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ นะอาจจะได้หลายหลังอยู่นะครับ ได้หลายหลังอยู่นะครับ เราก็เรียก บ้านที่เขาลำบากลำบากนิดนึงนะไม่ใช่ว่าลำบากหรอกนะครับ ก็ เท่าที่เราเห็นสมควรนั่นแหละนะครับแล้วก็แจกไปนะครับ นี่ก็แพ็คนะฮะถุงนึงนะถุงใหญ่เนาะถุงละห้าโล นะครับถุงละห้ากิโลอันนี้ในถุงนี้ก็ถุงประมาณสองกิโลนะครับ นะฮะ อันนี้เราก็จะแจก เราก็ให้เราก็ให้เป็นถุงเลยนะจะเป็นถุงนี่เลยนะครับ นะครับ ก็นะฮะอนุโมทนาบุญร่วมกันเนาะนะครับ ผมเนาะอนุโมทนาบุญร่วมกันที่เราจะไปแจกกัน นะฮะเดี๋ยววัน เดี๋ยวจะแจกวันไหนเดี๋ยวก็ว่ากันเดี๋ยวเพราะว่าต้องไลฟ์สดด้วยเนาะนะครับ นะฮะ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆเลย